ส่องผลผลิตทุเรียนสามสิบไร่ชลิตเฟื่องอารมณ์ลูกค้าเหมาเกลี้ยงรับทรัพย์จุกๆผันตัวไปเป็นเกษตรกรเต็มตัวแล้วสำหรับนักร้องและนักแสดงรุ่นใหญ่ตุ่มชลิตเฟื่องอารมณ์ ที่ตอนนี้กลายเป็นนักธุรกิจเจ้าของรีสอร์ทเจ้าของสวนผลไม้สวนทุเรียนที่จังหวัดจันทบุรี ล่าสุดแนนชลิตาลูกสาวคนสวยของชลิตเฟื่องอารมณ์ได้เผยภาพคุณพ่อโดยข้างหลังมีผลผลิตกองทุเรียนขนาดใหญ่พร้อมแคปชั่นระบุว่า สองตาหลานเขาไม่ได้มาเล่นๆนะคะทุเรียนสวนตาตุ่มและที่เห็นนี้ขายหมดแล้วค่ะ โพสต์ดังกล่าวเหล่าสาวกทุเรียนต่างสนอกสนใจเข้ามาคอมเมนต์สอบถาม ติดต่อเพื่อที่จะขอซื้อไปทานกันมากมายก่อนที่เวลาต่อมาแนน ก็ได้ออกมาชี้แจงเพิ่มเติมว่าผลผลิตดังกล่าวได้ถูกเหมาเกลี้ยงไปทั้งสวนแล้ว สืบเนื่องจากแนนลงรูปสวนทุเรียนของตาไปแล้วมีหลายท่านติดต่อขอซื้อ เลยขออนุญาตใช้พื้นที่นี้เล่าให้ฟังนิดค่ะคุณพ่อแนนไปทำสวนที่จันทบุรีปลูกผลไม้หลายชนิดแต่สิบ กว่าปีหลังเห็นทุเรียนราคาดีเลยตัดอย่างอื่นทิ้งปลูกเองเฝ้าสวนเองดูแลเองจนมีสามสิบ กว่าไร่อย่างที่เห็นค่ะแต่เวลาขายเราจะขายส่งทั้งสวนมีคนมาตัดเก็บไปทั้งหมด ไม่ได้ขายปลีกเป็นลูกนะคะเหลือนิดนิดหน่อยเราก็เก็บไว้ทานเองหรือแจกเพื่อนๆค่ะ เห็นมีหลายท่านอยากซื้อต้องขอโทษด้วยค่ะ